มีสลึงพึ่งบรรจบ เอิงเอิงไงครบสี่พันบาทออมสบายยายขาด เดือนละหนเอ่ยบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต สินเชื่อบ้านและรถยนต์ เอาไม่ต้องสนเอกสารการเงินเลยเอ่ย
วันนี้ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้ แค่เดินบัญชีกสิกรไทยขั้นต่ำเพียง สี่พัน บาท รับชัวร์วงเงินกู้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่า มาเดินบัญชีกับกสิกรไทยวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า โทร ศูนย์ สอง แปด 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 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วงมากกว่ากับธนาคารกสิกรไทย สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking มากกว่ากับธนาคารกสิกรไทยสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับส่วนการฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot และชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองย้อนหลังเชิญนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของเราปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยุทธแคร์ยู ดอท คอม นะครับ คุณผู้ฟังครับช่วงนี้ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทยอยออกมาบ้างแล้วนะครับเช่นเดียวกับกลุ่มสถาบันการเงินนะครับ อย่างธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณปรีดีดาวฉายกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย ได้เปิดเผยถึงการที่ธนาคารกสิกรไทยมีการประกาศผลการดำเนินงานสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยธนาคารและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทโดยเป็นกำไรจากการดำเนินงานก่อนภาษีเงินได้จำนวน ห้าหมื่นหกพันสามร้อย ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ครับเกิดจากการเพิ่มขึ้นของรายได้ดอกเบี้ยสุทธิจำนวน เก้าพันสองร้อย ล้านบาทหรือประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอัตราผลตอบแทนสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้สุทธินะครับอยู่ที่ระดับ สามจุด ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผลมาจากรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการสุทธิและรายได้เบี้ยประกันภัยรับสุทธิที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนอกจากนี้ครับอัตราส่วนค่าใช้จ่ายสำหรับการดำเนินงานอื่นๆต่อรายได้จากการดำเนินงานสุทธิในปีนี้อยู่ที่ระดับ สี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ โดยธนาคารได้ระมัดระวังและก็ชะลอการใช้จ่ายเนื่องจากความไม่แน่นอนจากภาวะเศรษฐกิจนะครับนี่เป็นรายงานที่ธนาคารกสิกรไทยได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เป็นกันว่าผลประกอบการทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นธนาคารกสิกรไทยกำไร สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับพี่บู๊ของเราครับจะมาคุยให้ฟังเรื่องแนวโน้มธุรกิจบัตรเครดิตในปีนี้ปี ห้าเจ็ด จะเป็นอย่างไรท่านเลขาธิการสมาคมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนคุณชาติชายพยุหนาวีชัยพี่บูพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่บูครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและท่านผู้ฟังครับ
ตอนนี้พวกเราตั้งหลักได้แล้วว่าพี่บูเปรียบเสมือนนะครับเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าเรามาเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันจันทร์กันอีกแล้วนะครับพี่บูครับ
ครับผมครับ
นะเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ
ครับก็ในปีนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าผมอยากจะพูดภาพรวมของธนาคารนะครับแล้วก็อาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อบ้านพูดเรื่องบัตรเครดิตพูดเรื่องสินเชื่อบุคคลนะครับก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเพราะว่าโดยรวมทั้งหมดนี้ก็อยู่ในความดูแลของผมนะครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะมาเล่าภาพรวมแนวโน้มต่างๆในภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนแบบนี้นะครับธุรกิจของเราซึ่งเกี่ยวข้องกับท่านผู้ฟังทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องบัตรเครดิตเรื่องสินเชื่อบ้านเรื่องสินเชื่อบุคคลอันนี้ก็สัมผัสกับคนเนี่ย
อืม ครับ ครับ
หลายสิบล้านคนแล้วนะครับเฉพาะลูกค้าธนาคารเองกสิกรไทยบัตรเครดิตเรามีสามล้านเศษ
อืม โอ้โห
สินเชื่อบุคคลเรามีหนึ่งล้านคน
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีสินเชื่อบ้านอีกหลายแสนคนนะครับและจริงๆไม่รวมที่เป็นเพโรของเราอีก
อืม
หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วคนที่ฟังเรากับคุณยุทธนาเนี่ยนะครับก็เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับธนาคารกสิกรไทยเนี่ย
ครับ อืม
ก็ประมาณ เจ็ดแปด ล้านคนแล้วนะครับเฉพาะ สามสี่ สินเชื่อเนี่ยนะครับครับ
ครับนะดีครับพวกเราจะได้รู้ว่าอะไรคือมากกว่ากับธนาคารกสิกรไทยนะครับพี่บูครับ
ครับผมครับ
นะวันนี้ครับในเมื่อพี่บูเกริ่นถึงเรื่องหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับสินเชื่อบุคคลแล้วก็เรื่องที่ใกล้ตัวกับเราวันนี้ขออนุญาตโฟกัสไปที่บัตรเครดิตซะหน่อยก่อนได้ไหมครับพี่บู
ครับผมครับได้ครับต้องเกริ่นว่าในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการแข่งขันในธุรกิจบัตรเครดิตของธนาคารพาณิชย์แล้วก็ทางที่เป็นนอนแบงก์ก็มีบางส่วนที่ออกบัตรเครดิตมาด้วยนะครับ
ครับ
จริงๆก็เรียกว่าร้อนแรงพอสมควรอันนี้ไม่ต้องพูดอื่นไกลอาจจะเป็นต้นเหตุมาจากธนาคารกสิกรไทย
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจำนวนบัตรเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับจากในตลาดในสิ้นปีห้าห้าเนี่ยนะครับมีจำนวนบัตรเครดิตที่อยู่ในตลาดทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบหกจุดเก้า ล้านใบนะครับ
เกือบสิบเจ็ดล้านใบ
เกือบสิบเจ็ดล้านใบแต่พอมาสิ้นปีห้าหกเนี่ยตอนนี้เป็น สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านใบแล้วนะครับ
เพิ่มขึ้นประมาณสองล้านใบนะครับ
ซึ่ง นะฮะเกือบยี่สิบล้านใบแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเกือบสองล้านเศษประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของปีห้าห้านะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยธนาคารกสิกรไทยเราก็เพิ่มจาก สองจุดห้าหก ล้านใบเนี่ย
อืม
มาเป็นสามล้านเศษใบนะครับ
ครับ
จริงๆเราเพิ่มขึ้นประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ตลาดเพิ่มประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ก็คือเพิ่มขึ้นโตกว่าตลาดนั่นเอง
นะฮะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราออกบัตรใหม่ประมาณ เจ็ดแสน ใบนะครับแต่เพิ่มสุทธิก็ประมาณสัก
ครับ
หกแสน ใบนะครับ
แล้วก็มีอะไรนะฮะโปรโมชั่นร้านเซอร์ไพรส์ร้านประทับใจด้วย
ครับปีที่แล้วเนี่ยเราก็พยายามให้โปรโมของเราเนี่ยสัมผัสลูกค้าเราให้มากที่สุดนะครับอย่างน้อยสัมผัสกับลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยที่ถือบัตรเครดิตกสิกรไทยเนี่ย
อืม ครับ
อย่างน้อยล้านครั้งนะครับหนึ่งล้านครั้งที่ไปแลกซึ่งเป็นความสุขเล็กน้อยที่เราได้มอบให้นะครับ
อืม ครับ
โดยที่ไม่ต้องรูดบัตรหรืออะไรต่างๆแค่โชว์บัตรนะครับแล้วก็กด เอส เอ็ม เอส ไปแล้วก็ได้สัญญาณตอบมาว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับก็สามารถแลกอะไรมากมายนะครับไม่ว่าจะไปดูหนังที่
ครับ
เอส เอฟ หรือว่าที่เมเจอร์ก็สามารถแลกโค้กแลกน้ำกับข้าวโพดได้นะครับไป
กินกาแฟที่อเมซอนก็ได้
กินกาแฟอเมซอนก็ได้แบล็คแคนยอนก็ได้
ครับ
คอฟฟี่บีนบายดาวก็ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราได้ไปแลกแนกกินที่แมคโดนัลล์ก็ได้
อืม ฮะ
เพราะงั้นเราก็ไม่หวงของที่เราจะมอบให้กับท่านผู้ฟังอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สำหรับปีนี้ก็คิดว่ายังคงคึกคักมีอัตราการเพิ่มของบัตรเนี่ยสูงนะครับก็โดยประมาณการไว้ว่าปีนี้น่าจะเติบโตน้อยกว่าปีที่แล้วเล็กน้อย
ครับ อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้น่าจะสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์
ปีนี้น่าจะสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วโดยรวมโตประมาณ
ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับก็น่าจะทำให้สิ้นปีนี้น่าจะมีบัตรเครดิตกับประเทศไทยเนี่ยประมาณ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านใบนะครับ
อันนี้คือตัวเลขโดยรวมใช่ไหมฮะทั้งตลาด
โดยรวมของทั้งระบบนะครับ
ครับนะตอนนี้ตัวเลขของผู้ที่ถือบัตรเครดิตกสิกรไทยเนี่ยประมาณสามล้านกว่าใบใช่ไหมครับพี่บุ๊คครับ
ครับ ครับก็ถึงสิ้นปีนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสามล้านหกนะครับ
อือหือ
ผมคาดการณ์ว่าน่าจะมากกว่านั้นนะครับ
ทีนี้ครับพี่บุ๊คครับถ้ามองย้อนหลังไปเอาเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับผู้ที่ถือบัตรเครดิตกสิกรไทยเนี่ยเขาถือบัตรไปใช้จ่ายที่ไหนมากที่สุดยังไงครับพอมีสถิติมาบ้างไหมครับ
ครับ โอ้ครับจริงๆก็มีสถิตินะครับต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าทุกหมวดการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
อืม
ท่านจะสัมผัสกับสิทธิประโยชน์ที่ธนาคารกสิกรไทยมอบให้นะครับเพราะงั้นเนี่ยทุกหมวดก็มีการใช้เพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับแต่หมวดใหญ่ๆที่มีการใช้กันนะครับท่านอาจจะแปลกใจก็คืออาจจะเป็นสถานีบริการน้ำมันนะครับ
ครับ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับประกันชีวิตเดี๋ยวนี้รูดบัตรเนี่ยนะครับ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จากยอดของเราเนี่ยนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สองแสน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับที่มีการรูดโดยบัตรเครดิตกสิกรไทยนะครับซึ่งก็เป็นยอดจับจ่ายใช้สอยเป็นอันดับหนึ่งของบัตรเครดิตทุกประเภทของประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันดับต่อมาเนี่ยจริงๆซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์พวกนี้เนี่ยประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ กับห้าอีก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ คือสองหมวดนี้รวมกันก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นช้อปปิ้งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ส่วนอีกอันนึงน่าดีใจก็คือ
อืม
มีคนลงทุนผ่านกองทุนรวมโดยใช้บัตรเครดิตกสิกรไทยรูดซื้อเนี่ย
อืม
ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านนี้ก็ประมาณหมื่นล้านแล้วครับ
ครับ
นะครับ
อ่านี่เป็นห้าอันดับนะ
แล้วก็ อื่นๆก็กระจัดกระจายรวมกันเนี่ยนะครับรองลงมาก็จะเป็นพวกหมวดที่เป็นรับประทานอาหารนะครับท่องเที่ยวต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็ก็คิดว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีอัตราการเติบโตอยู่ประมาณ เอ่อ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับจำนวนการจับจ่ายใช้สอยแต่ของเราเนี่ยปีที่แล้วเรามีอัตราการเติบโตอยู่
ครับ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ
สูงกว่าการโตของตลาดรวมเยอะเลยตลาดรวมโตสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับเพราะงั้น
นะบัตรเครดิตกสิกรไทยโต
ครับผมเพราะว่า
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะปีที่แล้ว
ครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าต้องขอบคุณที่ลูกค้าเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเพิ่มจากลูกค้าใหม่ที่มาสมัครบัตรเครดิตกสิกรไทยแล้วก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรกสิกรซึ่งก็เป็นตลาดที่ได้รับสิทธิพิเศษมากมายกว่าบัตรอื่นนะครับครับ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นห้าอันดับแรกที่มีการจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทยมากที่สุดประจำปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับอันดับหนึ่งสถานบริการน้ำมันนะครับสองก็คือรูดบัตรซื้อประกันชีวิตนะครับ
ครับ ครับ ประกันชีวิต ครับ
สามก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์สี่ก็คือห้างสรรพสินค้าแต่ถ้ารวมสามและสี่เนี่ยร่วมๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันดับห้าก็คือการใช้บัตรเครดิตรูดซื้อกองทุนรวมนั่นเองนะครับนะครับนี่เป็นห้าอันดับแรกนะครับทีนี้ครับพี่บุ๊คครับในฐานะที่รับผิดชอบดูแลบัตรเครดิตกสิกรไทยแผนในการขยายฐานผู้ถือบัตรเครดิตกสิกรไทยเนี่ยจะเน้นช่องทางไหนบ้างครับในปีนี้ครับพี่บุ๊ค
ครับประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับผมคิดว่าปีนี้เนี่ยนะครับจริงๆเราเน้นช่องทางหลักเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของช้อปปิ้ง
ครับ
dining traveling ที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เกี่ยวเรื่องสุขภาพแล้วก็ความสวยงามนะครับจริงๆปีนี้เราอาจจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวมากนิดนึงเพื่อส่งเสริมการเที่ยวเพราะว่าอันนี้เนี่ยทางธนาคารกสิกรไทยได้ไปจับมือกับทางททท.ในปีนี้นะครับความร่วมมือกันที่จะสนับสนุนให้คนไทยนะฮะเที่ยวทั่วไทยซึ่งจริงๆการท่องเที่ยวเดี๋ยวจะมีการเปิด
อืม อืม ครับ อืม ครับ
Dream Destination ใหม่ขึ้นมา
ครับ
สิบที่ซึ่งก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจอันนี้ก็เดี๋ยวใกล้ๆนะฮะท่านผู้ว่าจะมาแถลงเรื่องนี้นะครับ
ครับ อ๋อ ครับดีครับพี่บุ๊คครับวันก่อนพี่อิทมาคุยให้ฟังเรื่องบัตรเครดิตยูเนียนเปย์กสิกรไทยสำหรับคนที่ชอบเดินทางไปจีนไปฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับการตอบรับกลับมาค่อนข้างดีด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็เรียกว่าบัตรเครดิตตัวนี้เนี่ยประมาณปลายปีที่แล้วนะครับประมาณเดือนพฤศจิกายน
ครับ ใช่ปลายปีมากๆอ่ะ
ปลายปีมากๆนะครับเราก็ปัจจุบันเนี่ยก็มี
ครับ
คนถือบัตรเกือบหมื่นใบแล้วครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มให้ความสนใจเพราะว่า
ครับ
หนึ่งเนี่ยคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะนะครับ
มาก
แต่ว่าคนไทยก็ไปเที่ยวเมืองจีนเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยนะครับเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกในยุโรปในอเมริกาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เวลาเราไปเที่ยวที่เมืองจีนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เวลาเอาบัตรเครดิตของฝรั่งไปใช้เมืองจีนเนี่ย
อืม
มันใช้ได้เฉพาะเมืองใหญ่ๆนะครับแต่พอเข้าไปลึกๆในเมืองใหม่ๆที่เราไม่ค่อยได้ไปกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องใช้บัตรในประเทศจีน
ไม่ค่อย work ครับ อืม
ซึ่ง Union Pay ก็เป็นบัตรอันดับหนึ่งซึ่งเขามีบัตรเครดิตประมาณพันกว่าล้านใบนะครับ
โอ้ โห
ในเอเชียแปซิฟิกก็เรียกว่าใหญ่ที่สุดแต่
ครับ
ในทั่วโลกอาจจะลองลองนิดหน่อยแต่
อืม
ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยต้องยอมรับว่า Union Pay เขาก็ใหญ่เฉพาะในเมืองจีนมีพันกว่าล้านคนเนี่ยเขาก็มีบัตรเครดิตกับเดบิตมหาศาลนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยคิดว่าเมื่อเราถือบัตร
ครับ ครับ ครับนะ
Union Pay ไปใช้เมืองจีนเนี่ย
ครับ
ก็จะได้สิทธิพิเศษที่บัตร Union Pay เขามีในเมืองจีนด้วยนะครับแล้วก็ใช้รูดซื้อได้ด้วยอันนี้ก็เป็น
อืม work กว่า
work กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แนะนำว่าถ้าว่าท่านเป็นลูกค้ากสิกรไทยถือบัตรประเภทอื่นอยู่นะครับวีซ่ามาสเตอร์อยู่ก็สามารถถือบัตร
ดีครับ ครับ
Union Pay ได้อีกหนึ่งใบ
อืม ครับพี่บูครับท้ายนี้ครับอยากให้พี่บูสะท้อนถึงเรื่อง เอ็น พี แอล ซะหน่อยได้ไหมครับว่า เอ็น พี แอล ภาพรวมของบัตรเครดิตในปีที่แล้วเป็นยังไงและแนวโน้มปีนี้เนี่ยยังจะคงสามารถที่จะประคองให้อยู่ในระดับต่ำเหมือนปีที่แล้วด้วยไหมครับ
ครับก็ต้องยอมรับว่าเปอร์เซ็นต์ของ เอ็น พี แอล มีการขยับขึ้นนะครับแต่เป็นอัตราที่ยังอยู่ในจุดที่ยังไม่น่าเป็นห่วงมากนักนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเราจับเป็นรายไตรมาสเลยนะครับ
อืม
ไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขขยับขึ้นมาจากไตรมาสสองเล็กน้อยไตรมาสสองเนี่ย สองจุดสามหนึ่ง
ครับ
ส่วนไตรมาสสามเนี่ย สองจุดสี่แปด
อืมขยับขึ้นมาหน่อย
จบปีก็คงจะใกล้ๆ สองจุดห้า เนี่ยครับ
ครับ
นะครับซึ่งถือว่ามีการขยับตัวขึ้นมาเล็กน้อยจากที่เราเข้าใจถึงหนี้ภาคครัวเรือนก็ดีภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาลงก็ดีอัตราการเติบโตของประเทศแย่ลงก็ดีเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นจุดที่สะท้อนออกมากับผู้บริโภคนิดหนึ่งส่วนธนาคารกสิกรไทยเองก็ยังมีตัวเลขที่ดีอยู่นะครับเทียบกับตลาดที่
อืม ครับ ครับ
สองจุดสี่แปด เราอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สามนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวฮะเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะ
กว่า แต่ต่ำกว่าตลาดเกือบครึ่งอันนี้ก็เพราะว่าลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตกสิกรไทยทุกท่านเนี่ยท่านมีกำลังซื้อและมีรายได้ที่ค่อนข้างดีมีวินัยทางการเงินดีมากอันนี้ผมต้องต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าคนร้อยคนคุณยุทธนาเชื่อไหมครับว่า
อืม ครับ อืม ครับ
คนที่อยู่กับธนาคารกสิกรไทยเนี่ยประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาจ่าย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของยอดจับจ่ายใช้สอย
จ่ายเต็มของแต่ละเดือน
นะครับแต่มีคน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เราก็ไม่ได้เน้นที่อยากจะได้รับดอกเบี้ยจากท่านนะครับ
ครับ ครับ
เราก็คิดว่ามี option ให้ท่านเลือกเดี๋ยวนี้แทนที่ใช้เงินสดนี่นะครับใช้บัตรเครดิตเนี่ยมีแต่ได้ครับ
ครับ ใช่ใช่
มีได้กว่านะครับ
สะสมแต้มด้วย
แต้มก็ได้ credit term ก็ยังได้ขยายถึง สี่สิบห้า วันนะครับแล้วก็ได้สิทธิพิเศษไปโชว์ร้านนี้มีส่วนลดไหมอ่ามีส่วนลดไปห้างทุกห้างนะครับในปีที่แล้วเนี่ยได้รับส่วนลดจากการเอา
อืม ครับ
point ไปแลกเนี่ยประมาณ
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกห้าง
ผมจำได้ว่าพัน
นะครับ
point ร้อยบาทแล้วก็เวลาเราไปซื้อของเขาจะบอกว่ามีบัตรเครดิตกสิกรไหมคะลดได้
ครับ
on top อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะพี่บู
สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช้เท่าแต้มที่มีอยู่ในบัตรนะฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของเราก็เลยแบบจับจ่ายใช้สอยกันมากเลยเนี่ยจริงๆเรากล้าพูดได้ว่าในห้างสรรพสินค้านะครับ
อืม ครับ
ถ้ารวมรวมกันทุกห้างเนี่ยธนาคารกสิกรไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
อืม <laughs> ครับแล้วแนวโน้ม เอ็น พี แอล บัตรเครดิตกสิกรไทยในปีนี้เนี่ยพี่บูตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่า เอ็น พี แอล ปีนี้เนี่ยนะครับเราก็คงตั้งให้มีการขยับขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของธุรกิจนะครับที่ว่าถ้ามีคนมาใช้มากมันก็มีการขยับขึ้นนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ผมคิดว่าคงตัวเลขคงอยู่ระดับไม่เกิน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของกสิกรนะครับ
ครับนะป
เพราะฉะนั้นนี่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าตลาดค่อนข้างมาก
ครับ
ก็หวังว่าลูกค้าของเราเนี่ยคงจะมีวินัยทางการเงิน
ครับ
ดีเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็ทำให้เราสามารถรักษาระดับของความที่มีลูกค้าที่ผิดนัดชำระหนี้ซึ่งไม่อยากให้เกิดมันเป็นประโยชน์ของลูกค้าเองนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ลูกค้ามีประวัติผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันก็จะสะท้อนเวลาท่านจะไปกู้ทำอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้ต้องเสียสิทธิ์ไปถึงสามปีในการที่จะไปยื่นขอที่ไหนก็ไม่มีใครสามารถให้กู้ได้เพราะว่าประวัติมันยังค้างอยู่นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ไม่คุ้มเลย อืม ครับครับดีครับดีครับท้ายสุดครับบัตรเครดิตกสิกรไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ใช้บัตรส่วนใหญ่ชำระเต็มทุกเดือนแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถชำระเต็มก็ยังเปิดโอกาสให้ชำระ สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำได้ด้วยนะฮะพี่บุ๊จะแนะนำยังไงดีในการใช้บัตรเครดิตให้ให้ปลอดภัยแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดทิ้งท้ายซะหน่อยในนาทีสุดท้ายครับพี่บุ๊ครับ
ครับคือผมคิดว่าการใช้บัตรเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับมันเป็นประโยชน์ล้วนๆนะครับ
ครับ อืม
หนึ่งสามารถที่จะได้รับส่วนลดพิเศษได้พอยต์ไปสะสมแต้มแลกนู่นแลกนี่นะครับ
ครับ
อันที่สองได้ credit term ที่ท่านได้ถึงสี่สิบห้าวันนะครับ
อืม ครับ
อันที่สามเนี่ยจริงๆท่านสามารถรู้ว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านจับจ่ายใช้สอยอะไรไปบ้างนะครับเราก็อาจจะมีการสรุปให้ทุกหกเดือนให้กับท่านที่มียอดใช้นะครับว่าเอ๊ะท่านใช้หมวดไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับบางท่านก็ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะครับทำบัญชีส่วนตัว
อ่า ครับ ครับ อ่า
ว่าลดตรงไหนประหยัดตรงไหนได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งนะครับเพราะงั้นใช้อย่างมีวินัยทางการเงินอันนี้เป็นข้อสำคัญที่อยากจะแนะนำนะครับ
ครับ ครับ และที่ผม
จ่ายตรงตามกำหนด อย่าลืมนะครับอย่าลืมเพราะว่าท่านคิดว่าเออไม่เป็นไรนะวันสองวันสามวันสี่วันปุ๊บมันจะเป็นประวัติที่ทำให้คะแนนท่านไม่ค่อยดีเวลาท่านจะไปทำอะไรต่อไป
ครับ จ่ายตรงเวลาดีกว่า ครับ
ถึงจะจ่ายทุกเดือนแต่จ่ายไม่ตรงวันก็ทำให้คะแนนไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวนี้ระบบมันจะค่อนข้างจะสามารถจับได้ทุก transaction หรือทุกการจับจ่ายใช้จ่ายของท่านครับ
ครับ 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 ครับที่ผมชอบมากที่สุดคือใช้ปุ๊บเดี๋ยวมี เอส เอ็ม เอส มาบอกเลย <laughs> ใช้ไปเท่าไหร่เมื่อกี้นี้นะครับสำหรับบัตรเครดิตกสิกรไทยวันนี้นะครับทำให้เราได้เห็นภาพรวมแล้วก็ได้ให้คำแนะนำในการใช้จ่ายบัตรเครดิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่บุ๊คครับ
ครับผมครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณยุทธนาและท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ฟังครับพี่บูคุณชาติชายพยุหานาวีชัยเลขาธิการสมาคมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับพี่บูมาคุยให้เราฟังเรื่องของแนวโน้มธุรกิจบัตรเครดิตในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับบัตรเครดิตครับคุณผู้ฟังครับท่านนักธุรกิจที่ต้องการขยายธุรกิจไปยังประเทศที่ดึงดูดการลงทุนอย่างจีนธนาคารกสิกรไทยขอแนะนำบัตรเครดิตที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังจีนฮ่องกงและมาเก๊าบ่อยๆนะครับนั่นคือบัตรเครดิตยูเนียนเปย์กสิกรไทยซึ่งผู้ถือบัตรนอกจากจะได้รับส่วนลดและสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วเนี่ยยังได้รับคะแนนสะสมสองเท่าทุกยอดการใช้จ่ายที่จีนฮ่องกงและมาเก๊าสิทธิพิเศษอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศสกุลจีนสกุลฮ่องกงเมื่อแลกเงินผ่านบัตรเครดิตยูเนียนเปย์ด้วยนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ K Contact Center ศูนย์ สอง แปด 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 ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วงมากกว่ากับธนาคารกสิกรไทย สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน
มีสลึงพึ่งบรรจบเอิงเอิงเงยครบสี่พันบาทออมสบายยายขาดเดือนละหนเอ่ยบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต สินเชื่อบ้านและรถยนต์เอามายีต้องสนเอกสารการเงินเลยเอ่ย
วันนี้ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็กู้ได้แค่เดินบัญชีกสิกรไทยขั้นต่ำเพียง สี่พัน บาท รับชัวร์วงเงินกู้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่า มาเดินบัญชีกับกสิกรไทยวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า โทร ศูนย์ สอง แปด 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 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด